คณะผู้บริหารศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพระกรุณาพระราชทานพระนามให้กับศูนย์แห่งนี้ โดยในแต่ละปีค่ะ ศูนย์ก็ได้ให้ความซอยเหลือและก็รักษาผู้ป่วยโรคหัวใจจากภูมิภาคต่างๆ ให้กลับมามีชีวิตที่สมบูรณ์กว่าแสนคน เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันจากรายงานพิเศษค่ะ
ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับการจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือดเฉพาะทางสำหรับประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาและเพื่อส่งเสริมการป้องกันบำบัดรักษาและวิจัยโรคหัวใจและหลอดเลือดในภูมิภาคนี้ และเพื่อเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ชั้นสูงในระดับตติยภูมิด้านโรคหัวใจและหลอดเลือดและขยายภารกิจไปสู่ภูมิภาคอาเซียนเพื่อการศึกษาวิจัยและบริการวิชาการแก่สังคมในด้านโรคหัวใจและหลอดเลือด รองศาสตราจารย์นายแพทย์ภัทรพงศ์มกรเวชผู้อำนวยการศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่าศูนย์หัวใจสิริกิติ์เกิดขึ้นได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยสุขภาพของพสกนิกรทุกภูมิภาคโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือพวกเราทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อพระราชปณิธานในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจ ให้ได้รับโอกาสในการรักษาที่ดีที่สุดไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ในนามของผู้บริหารและบุคลากรศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงพระราชทานพระนามแก่ศูนย์แห่งนี้นับเป็นเกียรติยศสูงสุดและเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทและซื่อสัตย์ เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจในภูมิภาคนี้มีคุณภาพทัดเทียมมาตรฐานสากลและเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการสร้างสุขภาพที่ดีแก่ประชาชนไทยอย่างยั่งยืนตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ดำเนินงานภายใต้พระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยสุขภาพของพสกนิกรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะประชาชนในภูมิภาคที่อยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางทางการแพทย์จึงมุ่งมั่นพัฒนาให้ศูนย์เป็นศูนย์โรคหัวใจที่ครบวงจรทั้งด้านการรักษาการป้องกันการวิจัยและการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์เพื่อให้ประชาชนภาคอีสานได้รับการดูแลที่มีคุณภาพมาตรฐานสากลโดยไม่ต้องเดินทางไกล นี่คือการตอบสนองต่อพระราชปณิธานของพระองค์ท่านอย่างแท้จริง วันนี้สามารถผ่าตัดหัวใจขยายหลอดเลือด และดูแลผู้ป่วยหัวใจครบวงจรในภาคอีสานได้เอง นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจว่าได้สืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านอย่างแท้จริง ที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือดำเนินงานมา ได้ให้บริการตรวจ วินิจฉัย และรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างครบวงจร ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ครอบคลุมตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เช่น การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ไปจนถึงการรักษาด้วยหัตถการชั้นสูง เช่น การขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูน การใส่ขดลวดค้ำยัน และการผ่าตัดหัวใจเปิด และยังเป็นศูนย์กลางด้านการรักษาโรคหัวใจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่สามารถรองรับผู้ป่วยจากจังหวัดต่างๆ นับแสนรายต่อปี พร้อมระบบส่งต่อที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งให้บริการผู้ป่วยฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนในภูมิภาคนี้เข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นพระราชปณิธานนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ต้องการให้ผู้ป่วยโรคหัวใจของเราเนี่ยสามารถรักษาพยาบาลได้ในภาคเฉลิมของเราเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ท่านพระราชทานนามนะครับให้กับศูนย์โรคหัวใจสิริกิติ์แห่งนี้ครับพวกเราบุคลากรทุกคนนะครับใช้พระนามของท่านเนี่ยเป็นจุดรวมใจในการทำงานนะครับว่าเราต้องดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจของเราเนี่ยด้วยคุณภาพมาตรฐานนะครับและให้มีความปลอดภัยสูงที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า33 ปีที่ผ่านไปนะครับเราสามารถทำตามพระราชปณิธานของท่านนะครับโดยทำให้ศูนย์โรคหัวใจของเราเนี่ยเป็นโรคศูนย์หัวใจที่ทันสมัยนะครับสามารถดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจในภาคอีสานของเราเนี่ยได้ครบวงจรนะครับในปัจจุบันครับซึ่งตรงนี้เป็นความซาบซึ้งใจของพวกเราชาวศูนย์โรคหัวใจนะครับแล้วก็ผมคิดว่าประชาชนทุกภาคอีสานนะครับรวมทั้งชาวต่างชาติด้วยเนี่ยภาคภูมิใจในศูนย์หัวใจแห่งนี้ที่ท่านพระราชทานนามมาแล้วก็ตั้งขึ้นมาครับพวกเราในฐานะที่เป็นบุคลากรของศูนย์หัวใจนะครับจะสืบสานปณิธานของท่านนะครับในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับให้ผู้ป่วยเนี่ยหายนะครับกลับไปใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกตินะครับแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยสามารถรักษาโรคหัวใจอยู่ในภาคอีสานของเราได้ตลอดไปครับ
นายยินชัย อนันทนสกุล ข้าราชการบำนาญชาวขอนแก่นกล่าวว่า ตนมีลิ้นหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด ต้องทำการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ซึ่งตอนนั้นตนเองก็ไม่เคยรู้จักที่นี่มาก่อน จนกระทั่งได้เข้ามาพักรักษาตัว และแพทย์ทำการวินิจฉัยว่าจะต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจ ซึ่งในระหว่างการรักษาที่นี่ แพทย์และเจ้าหน้าที่ได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีหากไม่มีศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และไม่ได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยสุขภาพของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนในภูมิภาคที่อยู่ห่างไกล วันนี้คงไม่มีตนเองมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ ตนเองและครอบครัวจึงซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้
ผมคิดว่าพระองค์ท่านมีวิสัยทัศน์นะครับ ที่มองก้าวไกลที่ตั้งศูนย์หัวใจขึ้นมา ซึ่งศูนย์หัวใจนี้ก็ดูแลทั้งหัวใจแล้วก็ โรคปอดโรคอะไรในภาคอีสานที่เป็นเยอะมากนะครับ ซึ่งคนทั่วไปจะเข้ากรุงเทพ ยากมาก ซึ่งคนไข้เยอะมากนะครับ รอคิวนะครับก็อาจจะไม่รับการรักษาทันเวลา
นับตั้งแต่วันก่อตั้งจนถึงบัดนี้ ประชาชนชาวอีสานต่างได้รับการรักษาที่นี่หลายหมื่นชีวิตต่อปีทำให้บุคลากรที่นี่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงพระราชทานพระนามแก่ศูนย์แห่งนี้ นับเป็นเกียรติยศสูงสุด และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเท และซื่อสัตย์เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจในภูมิภาคนี้ มีคุณภาพทัดเทียมมาตรฐานสากล และเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการสร้างสุขภาพที่ดีแก่ประชาชนไทยอย่างยั่งยืน ทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน